เอายืนนำด้วยทำไม
สบายดีปะลุงพบพ่อกับ ซ่องแม่ปะลุงปะลุงไง
สบายดีปะลุง
โซ่แสบเลย
สบายดีพี่น้อง มากินตำบักงิ้วนำกันแซ่บ
ไว้ที่ปะลุง เอ้า
มาเด้อปะลุงกินตำ
ๆแม่น
โซ่แสบโซ่ทำไม
บักงิ้ว
ถ้าบอกกินแล้วกินบ่มันเสียใจมื้อนี้นะ
แสบจังนี้ อ่ะสบายดีปะลุง
แซ่บแซ่บปะลุง
พุ่นน่ะ
สบายดีพ่อแม่
สวัสดีปะลุง
บ่เผ็ดเนาะวันนี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่
แม่น
อย่าพาว่ากินปลากระแห้งกับใบเลิกเลยนี่
อ่ะสบายดีไหม
ฮ้อนท้องวาวๆ
อ่ะสบายดีไหมสบายดี
ไปดู
สบายดี
ไปดู
สบายดีไหม
อืม
เพชรย้อนผักกระแยงไปใช้หมักผักกระแยงใส่แท้หมักผิกแล้ว
อืม
สบายดีพ่อแม่ค่ะ
เริ่มมึงสิ เอาดินะ
สบายดีพ่อแม่
มันสิงงไง
สบายดีพ่อแม่
อืม มันจะเอาหนาขาไปเลยนะปากขาไปเลยนะ
เอา
เฮ้ย มาเห็ดยัง
ไม่
กินแล้ว
เอา สบายดีพ่อแม่
เอาเขาคือเก่า
ไป สบายดีพ่อแม่ก่อน
อืม
สบายดีพ่อแม่ก่อน
ตีนมันสิง่าย
อืม
อืม
ยิ่งง่ายกระดูกเอ้ย นั่นน่ะให้บอก
โชคแสบโชคแสบโชค มึงเลย มึงเลย ฮัลโหล
คือกิเลสมาทำมัน
ว้า ว้า
ที่ย่างย่างเปลือกกระเล่าหัน เล็บทามือ
พระเจ้าฆ่าฆ่าไปฆ่ากับเราก็ได้ พี่น้องเลย
คือเราได้ยินว่าจะกินเป็นเสียวกัน
บ่มีสีเล็บกะ อืม
สิเล็บตะกี้
อ้าว
อืม
ดอกกะเรา
เจ้าจะปีเลย
เอ้ายอมแห้งยังดอกเปลือกกระเล่า
ว่า ชอบปีเป็นไงเดิน
ที่ดอกกระเล่างาม
อะไรโซ่
ไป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 พอพอ
มึงอย่าปั๊บมันยังวะ
อ้าวมันป้องกับมันกับไป
ลาลุง ลาปลาลุงดูลูกลาปลาลุงดู
มันเป็นสีหยัง
ลาเด้อปลาลุงโชคอิ่มแล้ว
ชอบขี้ดื้อ
สกแสบอิ่มแล้วกินบ่ได้ดอก
ชอบแชบ
อ้อยบุกินก็เอาดิ
ชอบขี้ดื้อ
สบายดีลูก
อ่ะมันมาอยู่
เอาไปดอก
สบายดีดู
เราเหรียญเหรอ
อืม
ที่กระดาษเลิศบ่
อืม โอ้
ว้า บ่ปะแล
แม่น
มันเป็นสีหยังดอกเรา
ที่แหละ
เดี๋ยวแหละนี่
อ้าวบ่เห็นบ่มันแหละงามหางาม
เอามาทานนั้นเป็นที่สิเล็บบ่
ถ้าอยากได้ชี ชีสมก็เอาดอก
ก็แม่นแต่ว่า
อยากได้ชิเล็บท่าพี่น้องเอ้ย
จาน
มันไปเอาดอกกะเรา
แม่มาลุงว่าเอาดอกกระเล่ามาท่าพี่น้องเอ้ย
ว่า
เพิ่นผ้าท่าก่อนสิท่าลำหลัง
ทาสีเล็บบ่
อยากได้สิ อยากได้สีเล็บเอามาจมนี่นี่มันจะมีหยัง
เอาไปขี่กระตาโหลดบ่อ้อย
จันแหละ ถ้าพุ่นเด้อ น้ำคลองบกพุ่นแหล้วขายนางแขพุ่นเด้อ
กระต่ายรถ
เอา
หอนนั่งแข
อืม
ขายปลาคลองพุ่นแล้ว น้ำแห้งพุ่นแล้ว
ยามได้ปะ ชาติหน้า
นั่งลง
สัตว์ได้แล้วน้ำคลองบก
เร็วเร็ว ไป ไปเร็ว หืม
จะเหลือตาคือยังบ่มา
ว่าอะไรไปลุง
ห้องอะไรเลยเนาะ ว่าห้องอะไร
แค่ถึงไปตรงหนักเลย
แต่เราบ่เห็นได้ยิน
อยู่มันใช่
เป็นไงครับมื้อนี้เป็นทันมา
แม่น นายคนใหญ่นะบ่มามื้อนี้
เฮ้ย
โยน
เยอะพี่นั่นจังหวะนะ เป็นสิเบิร์ดอยู่บ่คะแนน
เบิด
แม่คำนี้ก็ยังบ่มา
แม่น
แต่งโตแล้วผัว แต่ละมื้อบ่ได้แต่งได้เป็นหยังค่ะมื้อแดง
อ๋อ
มื้อนี้บ่แต่งใส่ทรงยีนคักแน่
ก็แม่นแหละ ผัวบ่อยู่
<laughs> ว่าบ่อยู่เพิ่นก็เลยแต่งบ่
อืม พอไปเป็นก็เลยว่าแต่งซะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเถิด
อืม
มามา
อ้าว
บักลายนี่นะ
บักลายหนึ่งมามา
อืมต้มเพื่ออยู่
ตามเบื่อมันจะเอาเลยเอาเลย
กินบ่เบิดนี่มวยมาเด้อมวย
ตำบักงิ้วเด้อ
เอิ้นไผก็คือมีดแท้
มันกินเบิดบ้าได้บ่
บ่แล้วมันสิบ่เบิด
เหมือนนำมันหลายคน แสบติ
เรียกบักตาพี่บ้า เรียกบักตาพี่บ้า
อืมมา
มาเด้อมาเด้อ
มามา
ไป
เดี๋ยววัน
ตำมังเหี่ยวนี่
มามาป้ามา
ยังอยู่ได้เนาะ
อ่าได้บ่ ฮะ สมเจ้าอยากได้ใส่อันนั้นเนาะ
แหละมันจะเอามาใส่กันบัดนี้อ้
พอได้
เออ
าว
ป้ามันสิมีแม่มัน
ตำงี้
บ่มีแม่แล้วนี่ขนาดน่ะ
มันสิตำงอนบนยังบ่จัก เว่ไปใส่
เวลากูตื่นแล้วปะวะ ยัง
ยังไม่ยายไปเอา
ยายเขา
มากินโลดยายอยู่นั่นแหละ
ป้าไปให้แหละมันไต่ออกไปกินก่อน กินอิ่มจังว่าใหม่
เราบอกกิน
ไม่ใหญ่แล้วบ่กินดอก
แอะ
ฮะเสียงกระตก
มันเสริมสวยยังวะเสริมสวย
กระตก
มาเด้อมาเด้อ
เริ่มตัวจังเอา
ลงมาลงมา
เด่น
ลาก่อนจะลาแล้วปะลูกเอ้ย
อย่าไว้แท้
บ่ไหวเพชร
ให้ยายหกเขามาบอก
เออหลีกให้แล้วเขา
มัน หวยได้เห็นเลขได้
เน่งว่ะสบายดีพี่
นี่นะ
อ้าโถ
น้อง
มันหนาขาวแท้
ได้ยินแล้วว่าหัวสิมาเดี๋ยวว่าจะลงแหละหัวมาน่ะ
ตำมันนิ้วก็เด้อ ไป
บ่จื้อพุ่นน่ะ
ถ้าไก่สิบ่ได้ไปอีกเลยเนาะ
ทงว่าผัวเพอเจอกันบาดนี้โห จะรุ่นไงง่องเลยนี่เนาะ
มันก็ธรรมดาเลยคนนี้
อ่า
ซื้อขี้ปุ้งมาทานจากเขา
โอ้ยกินหนาขาวแห้งกว่ากินปุ้งตัว
ปล่อยท่าแห้งแหละ
นะที่ปรุงนะ โอ้
นี่ใจ
ยเฮือนเฮานะ ไปละ
หลาใส่อีก
มาถามทาง
ตามทางอีมิวนะจ๊ะ
หลาใส่อีก
มันจำได้แล้ว
เข้าไปยามใดก็ยังเพาะ
หลาใส่
เปิดบอก
บอกว่าใหญ่เปิด
สวัสดีพี่น้อง
บ่ ทางใส่ไป
ของเขานา
ทางเที่ยวออกมา
ทางเขานา ออกมันเขาบอก เขาก็ถามมาเขตจะไร
แม่บอกลูกก็อยากได้อยู่ที่นาคาพี่น้องเลยคนยังบ่มีเงินซื้อ
แม่นต้องมีเงินซื้อ
แม่น้องอ้อนคือกัน
แม่น แต่ว่าออกแผนว่าบ่มี
แม่พุทธได้บอกว่าไม่เอาน้องออนกันนะพี่น้อง
บัดพ้นสุดท้ายนั่นที่เล็บกับเพิ่นได้
ขนาด ขนาดสิเล็บก็ยังดอกกะเหล่า
เอาดอกกะเหล่ามาทาเพิ่นว่า
ขอท่าดอกกะเหล่าว่าซั่น
ให้แม่บอกลูกนะทาก่อนว่าแม่น้องอ้อนทามล้างพี่น้องเลย
<laughs>
เพราะว่านั่นแหละไม่มีก็ที่ทำหลังคือกันแต่ก็มันงามได้
โอ้มันใส่มะขามหลายโพด
มันสมบ่บอก
เฮ็ดสมๆมันจะสวงวะสวงวะ
ใส่เบิดเอาขึ้นไปนี่
ก็แม่นเลย เบิด
ข้ามเนี่ยเบิ่งปัดเด้อ
เอาเบิดขึ้นไปก็สิเบิดเนาะมาคามมากระทะ
ใส่หลาย
เบิด
ตำสม มาจำเลยตำ
เออแม่มาหาไง
เออเลยดิ
เลยนะ มาทอน
กินเบิดปลามึงได้
ไม่มา
มามาแม่ปุ๊
ตำเงี้ยว
แม่บ่ลูกนะตั้มมาคามพี่น้องเอ้ย
ได้ปรุง แต่มะขาม
ตั้มมางี้
ทั้งหลาย ยินบอก
ตำสม
บ่แม่นหยังเลยพี่น้องเอ้ยทั้งหลายหมูกินตำเสร็จบ่มีเงินซื้อก็เลยกินตำมึงหิวแท้ อัน มามือใดกินตำสมเมื่อมามือใดกินตำสม
ออกมาหนึ่ง
แม่น
สบายดีพี่น้อง
กันบ่
โคตรแล้ว โคตรแล้วโคตรแล้ว
ตอนมะขาม พัดมาจะหนากล้องเลยพี่น้องเลย
เออมิวเอาสูตรแดงมาใส่อีกลูก สูตรแดงบริษัท มีแต่สูตรขาวนี่แหละ สูตรแดงมาใส่กับนี่
เป็นไง
เลยนี่แบบเดียวกัน
เฮ็ดตั้งสมบ่
เหลือใหญ่กว่า
เปิดเพลงกินผักตองตองหันมันก็อยู่นั่นแหละ
ท้องเด้อว่าว่าคือชอบบ่ได้
อืม
ไป มามาตำมังงิ้ว
แม่นางเนินมา ก็ ไป
นอน
ยิบเดียว ยิบเดียว
ไปหอดป่าขึ้นมาเลย
หูบ่พอนาที ได้บอกหูแรง
นั่นน่ะ
อืม
ส่วนต้นน่ะ
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บลุงเอ้ย
เราใส่อัน
กินได้บางพริกร้ายบ่ใส่ร้ายบาง
มาเด้อพี่น้องแซ่
ขี้เล็ก
พริกอะไร
บแซ่บ
หอยตะบนจะมากินเล็กมา
มาพี่เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
ตัวนี้พริกร้ายบ่ใส่ร้ายพริก
อานุ่นอ่ะโอ้ยโอ้ยอย่าเห็ดได้ กินอะไรวันเห็ดอะไรเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ปัญญาป้อนลูกหมดอุ้ย
ตายหังมองใส่อยู่บ่
ปัญญาป้อนลูกหมดอุ้ยอุ้ยได้เห็นได้
ก็เบิ่งก็นี่มัน
อาจจะเต้านะ
ไปตัวเองตั้ง
ป้าพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บ คนมีมะขามหวาน
คันเอามาเป็นกระตาคือจะใส่บนกระตาเนาะ
มึงตามก่อน
คือเป็นจังสีพอหนุ่ม
อืมมานี่ขอลาแล้วลุง
เวลานี่ก้อนนะเบิกกระตา
แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง
ไปดี
สวัสดีพี่น้อง
อืม